เราไม่เคยโดนนะ ตั้งแต่อยู่โรงเรียนมาเราไม่เคยเห็น billkin บูลลี่หรือแกล้งใคร อืม เรายืนยันได้ อืม ว่าทำไมคุณทันทัน คุณทันทันทำไมถึงออกมาทวิต อันนี้ไม่ทราบเลย ก็คือจะชี้แจงก่อนว่าทันทันเนี่ยเป็นเพื่อนเราเนาะ อยู่ห้องเดียวกันเลย แต่ว่าตั้งแต่จบมาก็คือไม่ได้คุยกันอีกเลยฮะ นำไปลงทวิตได้ไหมคะ ได้ครับ เรื่องที่คุณทันทันลงในทวิตไม่มีข้อความไหนที่เป็นความจริงใช่ไหมคะ อันนี้เราว่าไม่นะ อืม แต่ทุกคนโยงว่าเป็น billkin เราก็ไม่ได้คุยกับทันทันเลย คนที่คุณทันทันพาดพิง ว่าเป็น แอล จี บี ที คิว ก็น่าจะเป็นคนนี้นะ อืม อย่างที่ทุกคนสงสัย คือในโรงเรียนอะเรื่อง แอล จี บี ที คิว อะตอนนี้คือมันเปิดเผยมากขึ้น โรงเรียนเราก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้มีมาตรการอะไร ใครอยากเป็นอะไรเป็นอิสระได้เต็มที่ แต่เรื่องการบูลลี่ถามว่าในโรงเรียนอะมีไหม ด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนชายล้วนอะเนาะ มันก็ต้องมีบ้าง แต่ส่วนตัวเนี่ย ยืนยันได้เลยว่า billkin ไม่เคยทำอะไรไม่ดีแบบนั้น อืม อยากจะบอกว่า ขอบคุณ อันนี้ขอบคุณจริงๆเลยที่ เมื่อสองวันก่อน billkin โทรมาหาเรา เพราะว่าเราสนิทเป็นพี่น้องเหมือนเพื่อนกันด้วยซ้ำ billkin โทรมาด้วยความเป็นห่วงว่า เฮ้ยพี่ไทม์เป็นอะไรไหม ผมไปมีเรื่องกับพี่อะไรยังไงตอนไหน นี่ก็อธิบายให้ billkin ฟังแล้วว่า เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมคุณทันทันถึงรีทวิตแบบนั้น อืม